ถ้า บักไหลอยากเผด็จศึก ถ้าบักไหลอยากเผด็จศึกผมเคยพูดนานแล้วว่า6 คน ออกมาแถลง ถ้าไม่กลัวนะถ้าไม่กลัวนะ โดยพวกเราก็จะนั่งอยู่เฉยๆครับจะนั่งอยู่เฉยๆเราจะดูความจริงใจหรือ อย่างนี้นะ ถ้าคุณ อยาก เอาความจริงให้ไวขึ้น คุณรู้ทีมทนายลุงพลไหมคุณรู้จักทีมทนายลุงพลไหม ลองโทรไปปรึกษา ลองโทรไปปรึกษาว่าคุณมีอะไรที่ ทนายลุงพลยังอาจจะยังไม่รู้ ถ้าคุณจะทำคุณไถ่โทษ หรือคุณจะสารภาพ ให้เรื่องเกิดขึ้นใหม่ ก็ห่วงนายพรานเนาะ มันจะเข้าข่ายลักษณะที่ว่า ความจริงปรากฏ ระหว่างที่มีการต่อสู้ ความจริงปรากฏระหว่างที่มีการต่อสู้ พอนึกตามผมได้นะมันเหมือนกับว่ามันมีบางกรณีครับที่ ผู้ที่ ไม่ใช่กระทำผิด แต่เขาถูก พิพากษาว่าเป็นคนผิด ประมาณว่า หลักฐานมันไปทางนั้นแล้วเขา ไม่สามารถแก้ตัวได้นะครับ มันเคยมีอย่างนี้นะครับคือติดคุกเลยจนตัว ที่ลงมือทำจริงสงสารคนติดคุก บาปกรรมแน่ๆเลย จนต้องออกมารับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนทำ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คือมันจะขบวนการนี้มันก็ไปตามจนตกลงแล้วว่าเขามีความผิด แต่ว่าคนกระทำผิดเนี้ยย้อนมาแล้วก็สงสารคนที่ ถูกลงโทษ เขาก็เลยรับสารภาพเมื่อรับสารภาพแล้วพิสูจน์ทราบจริงๆว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็จะเกิดขบวนการอีกอันหนึ่งก็คือเข้าสู่ ผู้มารับสารภาพว่าเป็นคนกระทำแล้วก็พิสูจน์ทราบจน เห็นชัดว่า ไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องอันนี้ก็เป็นจริง นะครับ จนทราบชัดเข้าสู่กระบวนการถูกต้องนะครับ จนมีการ ทำแผนประกอบหรือทำอะไรที่ชัดเจนนะครับจนเป็นที่ยอมรับแล้วว่า เป็นผู้กระทำผิดจริง นะครับ ก็เป็นสำนวนใหม่คดีสำนวนใหม่ขึ้นมาดังนั้นคนนั้นก็จะ ถูกเขาเรียกว่าเป็นโมฆะ นะครับเพราะว่ามันเป็น ผู้กระทำผิดมารับสารภาพแล้ว แล้วก็พิสูจน์ทราบว่าไม่ใช่จะมาติดคุกแทนจะมาอะไรทำนองนี้นะฮะ สมมติว่า งานนี้นะครับ ไหล ไม่มีทางไปแล้วเข้าตาจน เพราะว่าคิดว่าจะมาอยู่ฝั่งนี้แต่เขาไม่รับ หมายความว่าเขายังไม่มั่นใจว่าคือมันง่ายไปอ่ะ นะครับคุณเคยอยู่ฝั่งนี้คุณก็ออกไปด่าฝั่งนี้จู่ๆคุณจะมาฝั่งนี้อีกเนี่ย นะครับมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว ดังนั้นถ้าคุณที่จะมั่นใจว่า คุณรู้จริงๆ แต่พวกเราแค่ดูตามสถานการณ์รูปการแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าไม่ใช่ลุงพล เป็นคนทำเนี่ยเราเชื่อมั่นอย่างนี้ ดังนั้นจึงมีการต่อสู้ไงดังนั้นฝั่งลุง หรือลุงช่างเนี่ย จึงยื่นอุทธรณ์ไง แต่รับในคำตัดสินของศาลชั้นต้นแต่ว่า ถ้าไม่เห็นด้วย ทั้งหมดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่การ ยื่นอุทธรณ์ นะครับ กระบวนการนี้ยัง ดำเนินการอยู่ ดังนั้นถ้า บักไหลเองเรียกว่าเข้าตาจนแล้วนะเมื่อจะขยับไปทางนี้เขาก็ไม่เชื่อ ขยับคืนทางนั้นก็ไม่ได้แล้วด่าเขาจน ชิบหายไปป่วงเลยนะฮะ ดังนั้นคุณมีทางเดียวครับคือคุณต้องยึดความถูกต้องเลยใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับส่วนนี้เราไม่นับว่าเป็นลุงป้า จะไปยืนเคียงข้างคุณนะฮะเดี๋ยวเขาจะกล่าวหาสังคมจะโจมตี เมื่อในสถานะที่ต่างก็ไม่รู้ว่าคืออะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณ อยากจะช่วยจริงๆ ขนาดป้ายังบอกว่าพวกคุณเล่นคอนเทนต์เลยไม่มีอะไรที่ลุงป้าจะเชื่อพวกคุณแล้ว ว่าจะทำ นะครับมันมีทางเดียวนะครับผมแนะนำมีทางเดียวครับ นะครับ ส่วนจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยไม่รู้แต่มันมีทางเดียว นะครับ ก็คือติดต่อทนายลุงพลดีกว่า คุณมีอะไรบ้างไม่ต้องมา พูดเป็นรายวันรายวันรายวันเนี่ย ก็หมายความว่าคุณทำคอนเทนต์เขาก็บอกว่าทำคอนเทนต์ก็ถูกแล้วทำคอนเทนต์แต่ถ้าคุณจะให้มีศักยภาพในเรื่องนี้จริงๆคุณติดต่อทีมทนายลุงพล นะครับแค่นั้นเองครับนอกนั้นถ้าจะมาพูดมานั่นมานี่อยู่ก็ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ นะครับ เพราะว่าพวกเรา เจ็บแล้วจนเจ็บแล้วจำพวกเราเจ็บแล้วจำ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะมาแสดงต่อจริงหรือไม่จริงไม่มีใครรู้ละ เบื้องต้นนี้เราก็คิดว่ามันคงไม่จริง นะฮะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ถ้าคิดว่าจะทำคุณไถ่โทษณโอกาสนี้เราถือว่าไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อนะครับ ดังนั้นถ้าคุณยังมั่นใจว่าคุณ โดนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ มีทางเดียวอย่างที่ว่าครับ คุณจะรวมตัวกันหรือเปล่าล่ะคุณจะรวมตัวกันไหม คุณมีอะไรดีคุณมีหลักฐานอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่มีครับมันก็ จะเข้าข่ายว่าคุณคง มาเล่นคอนเทนต์ นะครับ เพื่อให้เห็นว่าคุณยืนคนละฝั่ง ยืนคนละฝั่งอีกกับแม่เด็ก นะครับ แล้วก็พอแม่เด็กคือด่าแรงๆจนแม่เด็กทนไม่ไหวจะต้องไป ดำเนินคดีเนี่ย คุณก็จะบอกว่าถ้าดำเนินคดี จะแฉ เนี่ยนี่แหละมันเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่เชื่อ อ้าวพอทางนู้นไม่แฉ ทางนู้นไม่ฟ้องฮะบันทึกประจำวันอ้าว ก็ไปท้าเขาอีก แล้วยังไงต่อก็เลยไม่แฉเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ฟ้องหรือไม่แฉ แต่นั้นมันก็เหมือนกับว่าอ้าวสรุปมันเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงคุณจะเก็บเรื่องจริงไว้ทำไม หรือเอาเรื่องจริงไว้ต่อรอง หรือเอาเรื่องจริงไว้ต่อรองอันนี้นะครับคือทำให้ คุณไม่ได้ใจแน่นอนครับคุณไม่ได้ใจแน่นอนครับนะฮะดังนั้นผมก็แนะนำมันมีทางเดียวครับ หนึ่งคุณอยู่เงียบไปเลย เพราะว่าเขาต่อสู้มาแล้ว นะครับ คุณจะอยู่ฝั่งไหนก็ช่างคุณแต่เขาต่อสู้มาแล้วไม่ต้องเอะอะโวยวายทำให้เกิดเสียสมาธิ นะฮะทำให้เกิดการสับสน นะฮะ ต่อมาก็คือ ถ้าคุณจะ แสดง เรื่องจริงๆคุณก็ไม่ต้องไป คุณไม่ต้องไปขู่ฝั่งโน้นว่า ถ้าฟ้องจะแฉเนี่ยคือ อ้าวท่านเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงคุณจะเก็บไว้เพื่ออะไร พอเขาไม่แจ้งความมันก็หมดแค่นั้นฮะเมื่อเขาไม่แจ้งความคุณไม่แฉมันก็ถือว่าเป็น มันเป็นเรื่อง หลอกลวงมันก็กลายเป็นเรื่องหลอกลวงได้ว่าอ้าวสรุปคุณรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง ในที่สุดก็ซูเอียกันในที่สุดก็กลัวกลัวกันเอง แล้วที่คุณเล่นมาทุกวันทุกวันคืออะไรนะฮะ นอกจากไม่ได้ใจแล้วเขาเกลียดเพิ่มนะฮะเกลียดเพิ่มนะฮะ นี่คือคำแนะนำนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะ ทะเลาะกันด่ากันไปกันมาเนี่ยนะครับ เราไม่เกี่ยวข้องนะครับอย่าเอาลุงป้าไปเกี่ยวข้อง มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากพูดนะครับเพราะว่าในตอนนี้ มันกำลังเกิดการสับสนกันทีเดียวนะครับว่าจะเอายังไงดีจะเชียร์หรือไม่เชียร์ <laughs> นะแบบนี้นะฮะ จริงๆด้วยนะตอนนี้ชัดแล้วครับภาพชัดแล้วนะครับ นะเกี่ยวกับเน็ตจริงๆด้วยนะครับ คุณนักรบธรรมครับยาฮันเล่ครับคุณอำนวยนะฮะสวัสดีครับผมนะคุณรัศมีนะครับคุณสมศรี แอตติกกี้ครับสวัสดีครับผมนะฮะ แอดปุ้ยครับนะดังนั้นถ้าไม่ต่างจากนี้พวกเราก็จะ ขอเป็นเหมือนเราดูละครแล้วกันนะครับดูละคร นะครับอันนี้ด้วยข้อเท็จจริงนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณจะเล่นด่า แม่เด็กอยู่พี่คนรองอยู่ นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องถ้าเขาโกรธเขาจะฟ้องคุณ เขาฟ้องหรือไม่ไม่ใช่พอเขาจะฟ้องก็บอกว่า ถ้าฟ้องจะแฉ พอจะแฉทางนู้นก็ไม่ฟ้อง แล้วคุณจะด่าต่อไหมเนี่ย ดังนั้นอันนี้มันพวกเราขอไม่รับรู้นะครับขอไม่รับรู้อย่างที่ทราบนะ ถ้าคุณอยากให้เรื่องมันจบแบบ happy ending นะครับ ก็มีเบอร์ทนายลุงป้าอยู่นะครับก็โทรไปให้รายละเอียดไปเลย ไม่ต้องมาทำคอนเทนต์ไปวันๆครับ ทำให้คนขยะแขยง ทำให้คนขยะแขยง นะครับหรือการหารายได้ นะครับ อย่างนั้นดังนั้นก็ฝากให้คิดนะครับ ถ้าจะหยุดเงียบก็เงียบไปเลย แล้วก็อยู่ระหว่างการต่อสู้ของทีมทนายที่เขาทำหน้าที่ของเขา อยู่แล้วนะฮะ การต่อสู้มันมีหลายรูปแบบหลายมุมนะฮะอยู่ที่ วิธีความคิดของทีมทนายนะฮะ นะครับ นอกนั้น ไม่ได้รับความร่วมมือหรอกครับแล้วก็พวกเราไม่นับว่าคุณคือฝ่ายลุงป้าไง นะครับดังนั้นคุณก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกครับนะฮะ คุณน้ำทิพย์ครับคุณสมศรีนะครับคุณ TRR นะครับผมนะครับแอดปุ้ยนะครับ แอดติ๊กกี้นะครับผมนะฮะ ผมไม่เคยขึ้นเวลานี้นะ <laughs> ผมไม่เคยขึ้นเวลานี้แต่ลองขึ้นดูเพราะว่านะครับ ให้มัน มีกำลังในการมีคนดูเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะ นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมว่านะทุกอย่างมัน จะลำบากในการเล่นแหละนะครับ คุณแอนฟูริกครับสิครับผมนะ คุณทำในใจบอกว่า คุณทำในใจของบ้านสามหลังไม่มีหรอกครับ นะ พวกเขาไม่ต้องคาดหวังอะไรมันก็แค่ตอน คอนเทนต์นะครับอย่างที่นะถ้าคุณไม่แสดงความจริงใจออกมา มันก็คนก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์นะฮะ ดังนั้นเราจะไม่สนับสนุนเราจะไม่อะไรแน่นอนนะครับนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากทำไม่ต้องมาเป็นคอนเทนต์ไม่ต้องมาอ้างลุงป้าครับคุณทำหน้าที่ของคุณเองเลย ถ้าคุณเห็นว่าอันไหนมันถูกต้องก็ทำไป นะครับ หรืออยู่เฉยๆไปเลยเพราะว่าเขาต่อสู้กันมายาวนานแล้วนะครับไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ <laughs> นะเอาง่ายๆอย่างนี้เลยจะได้จบๆนะครับ นะครอบครัวนี้เป็นเด็กเลี้ยงแกะ แห่งชาตินะฮะ คุณอรุณีครับสีครับผมนะฮะคุณนิตยาครับผมนะครับ คุณเรื่องของฉัน FCTP นะสีครับคุณสมัยครับผมคุณพานแก่นสปีดโบ๊ทนะครับผมนะฮะคุณภาษาอังกฤษไอ้คุณภาษาจีนนะฮะหรือภาษาญี่ปุ่นนะสีครับผมนะฮะ นะครับคุณพายบอกว่าปล่อยพวกมันเล่นละครลิงแปรจานนั่นแหละครับ นะผมให้พิสูจน์แล้วนะผมให้หลักไว้แล้วนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ เขาก็เรียกว่าดูละครนะฮะนะฮะคุณลบครับคุณเพนครับสวัสดีครับผมนะฮะ คุณอ้อนจันนะฮะคุณอำนวยบอกว่าใครจะเชียร์ใครแต่เรา ไม่ค่ะเจ็บแล้วนั่นแหละครับนะครับคุณดีแท็กครับนะฮะ คุณสวัสดิ์นะครับผมนะฮะ คุณพุทธนะครับคุณพัฒรากรนะฮะ คุณจิดารัตน์นะครับบอกว่าสิครับอาจารย์ฟัง แล้วน่าจะพูดความจริงนะคะ จะได้จบๆใช่ครับพูดความจริงไปเลยแถลงการไปเลยจบๆมันนานเกินไปมันเสียเวลาในการทำมาหากิน มันจะได้จบๆทุกคนจะได้อยู่ในวิถี ชาวบ้านของตัวเองต่อไป นะครับหรือท่านจะต่อยอดเพื่อความสำเร็จอะไรก็ว่าไปขอให้เรื่องจริงมันจบ นะครับขอให้เรื่องจริงมันจบ พูดออกมาซะ ถ้าคุณไม่พูดเขาก็มีทางในการต่อสู้จนเขามายื่นอุทธรณ์แล้วเนี่ย ดังนั้นมันไม่เกิดประโยชน์นะครับนะก็ฝาก สามบ้านโอโลเบงนะฮะว่าคุณจะทำอะไรก็ทำเถอะครับนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าใครบริสุทธิ์คุณก็ ว่ากันไปนะครับอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งให้พวกเราเห็นเลยนะครับเพราะว่าเรามองเรื่องครอบครัวด้วยว่า ผมก็อยากให้ครอบครัวพวกคุณนี่รักใคร่สามัคคีกัน กลับมารักใคร่สามัคคีกันยิ่งดีครับ ไม่ใช่ว่า มาเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้นะครับเรา อยากส่งเสริมให้คนรักกันอยากส่งเสริมให้ครอบครัวเป็นสถาบันครอบครัวที่แข็งแรง สถาบันครอบครัวที่แข็งแรงมีพ่อแม่เป็น เขาเรียกว่า เป็นที่ยึดศรัทธาเป็นที่รักเป็นที่เคารพ หรือว่าให้มารดาบิดาเป็นเหมือนบูรพคณาจารย์ นะครับ ครอบครัวไหนมีมารดาบิดาเป็นดังบูรพคณาจารย์นะครับครอบครัวนั้นจะมีแต่ความเจริญ จะมีแต่ความเจริญนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเทพเทวดาเห็นก็จะมีการแซ่ซ้องนะครับครอบครัวที่กตัญญูรู้คุณกตัญญูกตเวทิตา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะแซ่ซ้อง นะครับ จอมเทพไหว้ใครครับไหว้หนึ่งในนั้นก็คือ นะครับ ชาวบ้านเราที่เป็นคนมีศีล เป็นคนมีศีล มีศีลนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับมีศีลนี่ยิ่งใหญ่มาก มีศีลมีความ เคารพเลี้ยงพ่อแม่กตัญญูกตเวทิตาเนี่ย มันไม่มีอะไรใหญ่เท่านี้แหละครับ มีพ่อแม่เป็นดั่งบูรพคณาจารย์คือบูชาท่านบูชาท่านลูก5 คนก็บูชาท่าน เลี้ยงดูท่านช่วยเลี้ยงดูท่าน ให้ท่านไม่ลำบาก นี่คือสิ่งที่ประเสริฐสุด มีลูก ท่านเลี้ยงลูกได้ 4-5 คน แต่ 4-5 คนไม่มีใครเลี้ยงพ่อแม่ได้ มันก็จะเป็นไป ในทางที่ไม่ดีนะครับผมก็ขอสนับสนุนให้ทุกครอบครัวรักกัน แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีดัง มาเป็นชาตินี้แล้วมาเกิดร่วม พ่อแม่เดียวกันก็ให้รักกันนะครับ ขนาดถ้าคนอื่นๆไม่ใช่ครอบครัวเรามารักมาอะไรเราก็ยังเห็นด้วยกันเห็นกันแบบว่า รักกันอย่างประดุจพี่น้องเนี่ยประดุจพี่น้องดังนั้นพี่น้องยิ่งต้องรักกัน นะครับอย่าให้ครอบครัว ต้องมาแตกมาด่ามาทอกันจนเป็นปัญหาระดับชาติ อย่าให้ครอบครัวมันเป็นปัญหาระดับชาติ จงแสดงให้ชาติรู้ซะว่าพวกคุณรักกัน พวกคุณให้อภัยกัน พูดความจริงมา แล้วก็จะได้จบไป ไม่ต้องกลัวว่าจะหน้าแตกหน้าหักหน้างอ หน้าเบี้ยว ศักดิ์ศรีไม่ต้องมีแล้วครับเพราะว่า ญาติพี่น้องไม่ต้องมีศักดิ์ศรีครับ ยึดความถูกต้องเป็นหลัก ดูป้าแตนเป็นหลักป้าแตนจะเป็นต้องยึดความถูกต้อง มากกว่าถูกใจ เกิดมาครั้งเดียว ถ้าทำลายคนโดยที่เขาไม่ผิดเนี่ยมันคือบาปมหันต์ นะครับเขาเรียกว่ายึดความถูกต้องมากกว่าถูกใจ ถ้าคุณรู้ว่าไม่ใช่ลุงป้าจะเป็นใครก็ได้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่แค่คุณป้องกันว่าไม่ใช่ลุงป้า ก็พูดออกมา แต่ถ้ามั่นใจว่า รับสารภาพไปซะใครทำก็รับสารภาพจบครับ แต่มันนานไปหน่อยไม่เป็นไรติดคุกไป ติดคุกไปดีกว่าให้ผู้อื่นที่ไม่ผิดติดคุกมันบาป แต่ถ้าคุณทำเองแล้วรับสารภาพติดคุกไปเลย เป็นเวรเป็นกรรมแล้วไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัว นะครับ นะนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากสนับสนุนในสถาบันครอบครัวให้แข็งแรงนะครับ ทำไมไม่รักกันล่ะครับ มันน้อยมากนะครับที่จะมีครอบครัวเดียวมีบ้านใกล้ๆกันนี่มันน้อยมากนะเป็นครอบครัวขยาย แบบวิถีชาวบ้าน นะครับนะ ฮะ นี่คือให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงข้ามคุณแล้วพวกเราโกรธคุณ ไม่ได้หมายความว่าพวกเราเกลียดครอบครัวท่านครับไม่มีเลยครับ พวกเรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราอยากรู้ว่าหนึ่งใครฆ่าน้องใครทำน้อง แต่ต้องเป็นไปด้วยความ สัตย์จริง ด้วยความสัตย์จริง ผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าไม่มีคนทำงานนี้ไม่มีคำว่าไม่มีคนทำหรือไม่มีใครรู้ แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีคนทำคุณก็ต้องบอกว่าเด็กขึ้นไปเอง แต่ถ้าไม่มีขึ้นไปเอง คุณต้องบอกได้ว่าใครมีส่วนร่วม ใครรู้เห็น ติด ถ้าจะติดคุกรับผิดด้วยกัน ทั้งขบวนการก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ คนที่ไม่ผิดเนี่ยอย่าให้เขาต้องมีความผิด ถ้ามันต้องขนาดว่ามันมีหลายคนรับรู้มันถ้าเข้าข่าย ร่วมกันปกปิดอำพรางคดีอำพรางศพ มันก็จะต้องเจอหนักหน่อย มาตายตรงนั้นมันเป็นเจตนาหรือไม่เจตนาเจตนาเล็งเห็นผลหรือประมาทจริงๆมันจะเป็นประมาทหรือไม่ นะฮะ แต่ถ้าเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยมันก็ไปกันใหญ่ รับสารภาพเลยครับ มันยังน่า บอกอธิบายว่าทำไมจึงไม่กล้า ทำไมจึงไม่กล้าต้องขอโทษขออภัยผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงแล้วสังคมให้อภัยครับ ก็บอกว่าดีกว่าปล่อยให้คนไม่ผิดต้องมีความผิดก็ว่ากันไปฮะเหตุผล นะ ถ้าอยู่ในเรื่องที่ถูกต้องสังคมให้อภัยครับสังคมให้อภัยฮะ นะครับแต่อย่าให้คนไม่ผิดเขาไป มีความผิดถ้ามันบาป บาปเป็นบาปติดตัวไม่ใช่บาปติดตัวคนเดียวครับบาปติดตัวทั้งหมด นะครับ คุณสาวสันกำแพงสิครับผมนะนางพุทธครับสิครับนะครับคุณนิตยาครับ นี่เนาะมันเป็นอย่างนี้ฮะ ซึ่งสถานการณ์มันเป็นแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมาย นะครับดังนั้นผมจะได้พิสูจน์ว่าถ้าคุณมาพูดอย่างเงี้ยคอนเทนต์ไปวันๆเนี่ยเขาเรียกว่าคอนเทนต์หากิน รับรองว่าทุกคนคิดว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ และจะไม่ดู นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็บอกว่าถ้าฟ้องจะแฉพอไม่ฟ้องทางนู้นก็ไม่ฟ้องอะไรทีเนี้ยทีนี้ก็ไม่แฉก็คือจบกัน ไม่มีอะไร นะฮะไม่มีอะไรนะครับ คุณยัตติครับนะครับ คุณซัมซุงครับผมนะคุณซัมซุงแท็บนะครับผมนะ คุณจินดารัตน์ครับถ้าออกมาพูดความจริงทุกคนให้อภัยเยอะยินดี ส่งเสียด้วยนั่นเห็นไหมครับ คือเราเคารพความจริงต้องศรัทธาความจริงศรัทธาความยุติธรรมไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับครอบครัวคุณในอนาคตอีก ถ้าคุณรักความถูกต้อง ความถูกต้องนั้นน่ะมันก็จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะเป็นคนที่น่าเคารพ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ สุดท้ายเขาก็คิดว่าอ่ะก็ปกป้องกันอยู่ดีอ่ะ จะแฉพอไม่แฉอ่ะคุณก็ปกป้องกันแล้วอ่ะปกป้องกันแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้ เราก็คิดว่าเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ขอรับรู้ นะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณจะด่าจะว่ากันยังไงก็ให้มันอยู่ในกรอบของสามบ้านพอนะ นะทุกคนไม่รู้ลุงป้าไม่เห็นไม่รู้เพราะลุงป้าต่อสู้กันมายาวนานแล้ว จึงถึงขนาดนี้แล้วเสียเงินเสียทองมากมายเสียเวลาถูกด่าถูกว่าถูกโจมตีทั้งประเทศไทยรายการใหญ่ๆก็มาโจมตี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ออกมาโจมตี เสียหายกันจนไม่รู้จะเสียหายขนาดไหนแล้วเนี่ย นะครับยังมาเล่นลิ้นกันอยู่ไม่ได้นะฮะยังมาเล่นลิ้นกันอยู่ไม่ได้นะครับ แป้งหลอกเอายอดนั่นแหละครับทุกคนก็จะคิดเหมือนคุณสุรีพรอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีใครเชื่อแล้วฮะดังนั้นคุณใช้โอกาสนี้ เมื่อคุณจะบอกความจริงคุณจัดการตัวคุณเองออกไปเลยครับคุณทำเลยหรือมีทนายลุงป้าอยู่ถ้าคุณมีหลักการหลักฐานดีๆคุณไปบอกเขาเลย นะถ้ายังมาพูดเย้ยวเย้ยวเย้ยวแสดงว่าอ๋อ มาหารายได้มาคอนเทนต์นะครับมันก็มีแค่นั้นฮะไม่มีอะไรที่จะคิดลึกไปกว่านั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากมาบอกวันนี้ว่า ถ้าคุณกล้าพูดความจริง กล้าไป ติดต่อทีมทนายให้ความจริงทั้งหมด ผมจะยกย่องคุณ ผมจะยกย่องคุณ นะ แห้ง นะครับ แต่ถ้าไม่อันนี้ปุ๊บ แสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าทำคอนเทนต์หากินนะครับ ก็พูดแบบนี้จะๆเลยสวัสดีครับนางพญาผมขาวครับคุณมาร์คเบนนะครับผมคุณนฤมลเนาะนะครับ ถ้าคุณจะด่าพี่ไปพี่มาอยู่เดี๋ยวใครเอาคำของคุณไปพูดไปฟังไปด่าแล้วพวกคุณก็จะเล่นพวกเขาว่า เอาคำด่าเนี่ยไปเผยแพร่อีกต้องระวังนะครับทุกท่านนะทุกท่านระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับขอย้ำนะ เขาตั้งการแล้วเขาตั้งการแล้วครับเขาสามารถเอาความผิด พวกท่านได้ นะครับ ถ้าความผิดพวกท่านได้นะต้องระวังนะครับ คุณสุธีคุณนฤมลนะครับคุณ ฟิลสเตนโลครับผมคุณสุธีรัตน์นะคุณวรภาคุณวงจันทร์เนาะนี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับขอบคุณมากครับ326ครับมาลองไลฟ์ในช่วง 18 นาฬิกานะฮะเป็นช่วง prime time นะฮะเป็นช่วง prime time คือเป็นช่วงที่ เรียกว่า FC ต้องว้าวุ่นต้องวิ่งไปวิ่งมานะฮะนะครับ นี่คือสิ่งต้องพิสูจน์นะครับบอกไปนะครับต้องพิสูจน์ต้องแสดงต่อ ถ้าคิดว่าใช่แสดงต่อไปเลยครับนะแสดงต่อไปเลย นะแต่ว่า ถ้ากำกำกึ่งกึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไง เมื่อจริงไม่จริงปุ๊บเขาก็เรียกว่าคุณทำคอนเทนต์ ก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ใจพวกเราด้วย ดังนั้นมีเบอร์มือถือทีมทนายหรือค้นหาเบอร์มือถือทีมทนายครับ ขอความร่วมมือเลยผมมีเรื่องแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ ทนายช่างใหญ่ ทนายช่างใหญ่ ไม่มีหน้าที่ คุณเจศรีมณีเน่งครับมีหน้าที่ช่วยลูกความนั่นแหละครับอะไรก็ได้ที่ให้เป็นยืนยันว่า ลุงพลไม่เกี่ยวนะครับนายช่างหรือลุงช่างไม่เกี่ยวนะมีข้อมูลอะไรบ้างแค่นั้นเองครับ นะครับ ในความหมายนี้นะครับส่วน ถ้า ลุงไม่ใช่แล้ว คุณก็เตรียมหลักฐานไว้ว่าเป็นใคร สมมตินะสมมติว่าถึงที่สุดแล้วลุงไม่ใช่ นะครับแต่ถ้าคุณสามารถมาชี้เป้าว่าเป็นใครเป็นคนทำนะแล้วก็มีหลักฐานไว้นะครับ มันจะได้ตีคู่กันไปเลยมันจะได้ตีคู่กันไป นะครับถ้าไม่มั่นใจ ทีมยามก็ <laughs> ก็ไม่รู้นะก็ จะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จบไป ถ้าไม่มีอะไรที่กล้าหาญชันชัยก็เงียบๆไป นะครับ แต่คุณก็จะเจอทางโน้นเขาก็ จะเล่นคุณคอมเมนต์คุณ นะครับคนติดตามคุณก็จะถอนตัวออก เพราะว่าคุณไปด่าแม่เด็ก เขาก็ต้องไม่พอใจ นะครับ คุณก็จะถูก